วันนี้นะคะพึ่งก็มาซื้อรถ Toyota Yaris ปี 2018 นะคะ คันนี้ที่ติดตามพึ่งหรือว่าเจอกันในช่องทางไหนคะหรือยังไง
TikTok เลยค่ะ
TikTok ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะน้องสาวแนะนำหรือไง
ตามเพื่อนค่ะเพื่อนแนะนำมาค่ะ
อ๋อ
ใช่ว่าให้ลองติดต่อดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจขายคะ
ก็อยากจะปิดบัญชีเนาะ
เนาะ ปิดภาระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลดภาระ
เนาะใครที่แบบว่าต้องการขายรถแบบติดไฟแนนซ์อยู่
ค่ะ ค่ะติดไฟแนนซ์อยู่ค่ะ
ค่ะติดไฟแนนซ์อยู่ก็ขายได้นะคะ
ค่ะ
แล้วการปิดไฟแนนซ์เนี่ยทางร้านใน GP รถบ้านสวยเนี่ยก็จ่ายเงินให้เป็นปิดบัญชีเป็นศูนย์เลย
ค่ะเป็นศูนย์เลยค่ะ
ค่ะมีใบเสร็จให้ดูเลยนะคะสบายใจได้ไม่ต้องกลัวว่า
ค่ะ
อะไรไงไม่ต้องกลัวมาเป็นว่าเป็นภาระ
จะ เป็น ใช่ค่ะ
ใช่ที่จะต้องแบบโดนหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอน
ใช่ค่ะ
ค่ะสบายใจได้
สบายใจได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นบ้านแท้ 100%ค่ะ
ค่ะ